บางคนเนี่ยเขาจะเลือกเอกนี้โทนี้เพื่อให้เกรดเฉลี่ยออกมาเท่านี้แล้วก็จะได้เกียรตินิยม
อืม
ซึ่งถ้าพี่เลือกแบบนั้นเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าพี่ก็ทำได้แต่ว่าพี่เลือกตรงกันข้ามเลยค่ะพี่เลือกวิชาที่พี่ทำไม่ได้
ค่ะ อืม อ๋อเพื่อฝึกฝนตัวเองใช่ไหมคะ
เพื่อไปฝึกฝนตัวเองเรียนเพื่อให้รู้เรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นจบออกมาเกรดเฉลี่ยพี่ก็ธรรมดานะคะไม่ได้แบบ3จุดนู่นนี่8อะไรไม่ใช่นะ
อืม
2.99มั้งรู้สึก
เลขสวยเลขสวย
เลขสวยนะแค่นั้นก็ดีใจแล้วอ่ะคือ วิชาที่เลือกเรียนเนี่ยคือวิชาฟังพูดอ่านเขียนที่พี่ไปเลือกเรียนนะคะเป็นวิชาโท
ได้ครบทุกทักษะเลย
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากขอบคุณพระเจ้าที่ได้ไปเลือกเรียนสิ่งเหล่านั้นเพราะว่ามันมาทำให้วันนี้ของเราเนี่ยเต็ม
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าทักษะของการฟังทำให้เรามีทักษะในการพูดแล้วก็ทักษะในการอ่านทำให้เรามีทักษะในการเขียนเพราะวันนี้พี่ก็เป็นคอลัมนิสต์ให้กับทางกรุงเทพธุรกิจด้วย
ค่ะ
อะไรเงี้ยคือก็ได้ใช้สิ่งที่เรียนมาทั้งหมดอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจริงแล้วการไปมหาลัยเนี่ยถ้าเราคิดแต่ว่าเราเรียนเพื่อให้ได้เกรดที่ดีจบออกไปมีงานทำเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นวิธีคิดอีกแบบนึงเลยแต่ถ้าเราเลือกที่จะอยู่มหาลัยเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้สมบูรณ์ในทุกๆมุมมอง360องศาของเราเนี่ย ยกเว้นเรื่องแฟนไหม อะไรอย่างนี้ก็พี่ว่าน่าจะมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในวงการได้แบบระยะยาวมากกว่าเพราะว่าในวงการบันเทิงไม่ค่อยต้องใช้ใบเบิกทางเรื่องของดีกรีสักเท่าไหร่นักนะ
อืมไม่ค่อยใช้เกรดอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยใช้เกรดเท่าไหร่แต่ว่าจะใช้เรื่อง connection ใช้เรื่องความสามารถส่วนตัวซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเด็กที่เข้าเรียนวารสารเนี่ยกรุณา
ทำกิจกรรม
แอบเก็บไปคิดนิดนึงไหมว่ามาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะเอาเกรดหรือว่าเอาทักษะเอาเพื่อนพี่แนะนำให้เอาทักษะกับเอาเพื่อนมากกว่า
ค่ะงั้นขอย้อนไปนิดนึงตะกี้ที่พี่ลอร่าเล่าว่าพี่ลอร่าได้ทำกิจกรรมในมหาลัยค่ะพี่ลอร่ามีโอกาสได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ค่ะก็ ตอนปีหนึ่งเนี่ยก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์มหาลัย
อ๋อค่ะ
ค่ะก็เชียร์ลีดเดอร์ของ
เชียร์งานบอลใช่ไหมคะ
ค่ะงานบอล ประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็ไปช่วยในคณะเป็นกรรมการนิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยตอนนั้นน่ะเป็นกรรมการไปอย่างนั้นแหละเพราะอยากลองไง
จุฬาธรรมศาสตร์ ค่ะ
อยากลองของตัวเองว่าฉันจะทำได้ไหมทำไม่ได้เพราะว่าคุณปู่คุณย่าอยากให้กลับบ้านเร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ได้คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราก้าวเข้าไปในมหาลัยเนี่ย เราตื่นเต้นเราดีใจเรา รู้สึกว่านี่คือโลกใบใหม่ของเราเราพบปะผู้คนอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่พี่อยากจะบอกน้องๆก็คือว่าอย่าลืมหันไปมองคนในบ้านด้วย
พี่ลอร่าจะทำงานหลายสายงานมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือว่ามีการเป็นนักเขียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะนับว่าเป็น working woman เลยแล้วจากจุดนั้นพี่ลอร่าเปลี่ยนตัวเองมาสู่ซูเปอร์มัมนี่มีการบริหารเวลายังไงหรือว่าจัดสมดุลระหว่างครอบครัวกับการงานยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะแต่ว่าพี่ไม่ใช่ซุปเปอร์มัมนะคะ <laughs> พี่ก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะแบบว่า มีความสุขกับชีวิตอะไรเงี้ยตอนแรกเนี่ยพี่ใช้หลักในการใช้ชีวิตให้สมดุลค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าการงานก็พอได้นะอะไรเงี้ยชีวิตครอบครัวก็พอได้นะอะไรเงี้ยแต่พอทำไปทำไปแล้วรู้สึกว่า ข้างในมันร้อนจังเลยอะอะไรเงี้ยขาก็ฉีก คือแบบพวกเก็บเรือสองแคมไงคะ
ค่ะ
พอเรือมันแล่นออกไปชักห่างกันห่างกันเรื่อยๆเนี่ยขาฉีกเลยค่ะ ก็เลยใช้หลักคิดใหม่ค่ะว่าเป็น set priority มากกว่าคือการเรียงลำดับความสำคัญ
ค่ะ
ค่ะก็จะใช้วิธีว่าอะไรที่สำคัญที่สุดเราจะเลือกทำสิ่งนั้นอะไรที่สำคัญน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็คือตัดออกไปเลยอะไรไม่ใช่ตัดตัดตัดอะไรเงี้ยแต่บางอันเนี่ยต้องกัดฟันตัดไปเลยนะอ๋อใช่ก็ลำบากนิดนึงแต่ว่าก็ทำให้เรามีความสุขข้างในอ่ะเป็นสันติสุขมากกว่าแล้วก็สุขภาพก็ดีกว่าแล้วก็สัมพันธภาพกับคนรอบข้างก็ดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆพี่ว่าตรงนี้ไม่มีคำตอบตายตัวนะคะว่าเราจะเลือกอะไรชีวิตบางคนอาจจะมีความสุขที่ได้เลือกงานก็ได้อะไรเงี้ยทำงานกลับบ้านมาเลี้ยงลูกนิดหน่อยแต่ลูกก็เติบโตดีมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับพี่คือพี่เลือกแบบนี้มากกว่าเพราะว่าพี่ พึงพอใจแล้วก็เป็นความตั้งใจแล้วก็ ทำให้เรายิ้มได้อะไรเงี้ยอะไรที่ทำให้เรายิ้มได้อะพี่ว่าเราก็
ก็เลือกอันนั้นเลย
เลือกอันนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะก็มีคุณแม่ตั้งหลายคนที่ไม่ได้แบบ ทำงานเป็นแม่ด้วยแล้วก็ ทำงาน full time ด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะบางคนเขาก็ทำ full time 9 to 5กลับบ้านมาก็อยู่กับลูกให้เต็มที่เสาร์อาทิตย์เต็มที่อะไรเงี้ยเขาบอกแค่นั้นเขาก็พอแล้วก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้คือพี่ว่าไม่มีคำตอบที่ตายตัวแต่ว่าสำหรับตัวของพี่พี่เลือกแบบนี้อะไรเงี้ยวิธีคิดของพี่ก็คือพี่ก็จะทำตาราง
อืม อืม
ล่วงหน้าเดือนต่อเดือนอะไรเงี้ยค่ะว่า เดือนหน้าเนี่ยเราควรจะรับงานกี่วัน เซตเอาไว้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะหน้าที่การงานของสามีของพี่ด้วย
อ๋อค่ะ
ว่าเขาเป็นนักบินอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ค่อยอยู่ เมืองไทยอยู่แล้ว
เวลาจะไม่ตรงเลย
เออใช่คือถ้าเราทำงานก็เยอะไม่มีวันว่างเขาก็ไม่มีวันว่างมันก็จะทำให้เราแบบไม่ค่อยได้เจอกันเลยแล้วก็ลูกๆล่ะอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวิธีคิดของพี่ก็คือพี่ก็จะเอา งานของสามีดูมาดูก่อนอันไหนที่เป็นวัน SML พี่ก็จะใส่ลงไปย่อมาจาก Sumo Monica ลอร่า
โอ้โหน่ารักจังเลย
SML พี่ก็จะเซตลงไปในปฏิทินของพี่เลยค่ะว่าอาทิตย์นี้อันนี้เป็นวัน SML นะอะไรเงี้ยพยายามหลีกเลี่ยงไม่รับงานอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ถ้าวันไหนที่เขาติดต่องานเข้ามาหรือว่านัดกองถ่ายหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่ตรงวัน SML ก็รับเลย ถ้าเป็นตอนลูกเล็กๆก็อาจจะคิดเยอะอีกหน่อยว่า เอาลูกไปด้วยได้ไหม มันไปไกลหรือเปล่าสกปรกไหมลูกจะลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันโอเคอะไรเงี้ยก็เอาลูกไปด้วยเลยเพราะว่าพี่แบบตั้งใจให้นมลูกเองนานอ่ะ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็พกไปด้วยกันเลยก็โอเคดี
ไปเป็นแพ็กเกจเลยทีเดียว
ไปเป็นแพ็กเกจเลยใช่แต่พอมีลูก2คนก็คิดเปลี่ยนไปอีกหน่อยอะไรเงี้ยค่ะว่าเราก็อาจจะไม่สามารถพาลูก2คนไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยวิธีคิดก็คือทำงานให้น้อยลงค่ะก็ต้องเกาะคุณสามี <laughs> มากขึ้นหรือว่ามองหางานอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะพี่ว่า จริงๆข้อดีของการทำงานสื่อสารมวลชนก็คือว่าเราจะเหมือนเป็นแม่ค้าด้วยนะคะเราสามารถที่จะเลือกได้ในบางครั้งนะคะถ้าเราไม่ได้ทำงานที่แบบตอกบัตร 9 to 5 หรือว่าอยู่บริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยถ้าอยู่บริษัทใหญ่ๆก็อาจจะต้องพูดคุยต่อรองกับนายจ้างให้เก่งๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดโดยรวมๆแล้วเนี่ยสื่อสารมวลชนก็สามารถที่จะเป็นอาชีพอิสระได้เป็นฟรีแลนซ์ได้ซึ่งคุณแม่ที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ย จะจัดเวลาตัวเองได้ง่ายเปรียบเสมือนกับแม่ค้าหาบเร่แผงลอยอะค่ะวันนี้เราอยากจะออกไปขายของก็ไป
ก็ไป
อุ้ยวันนี้ฝนตกอยู่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าอุ้ย
อืม
ข้าวโพดขายไม่ค่อยดีละไปเอา ถั่วลิสงมาขายดีกว่าไปเอาไข่ข้าวมาขายดีกว่าอะไรเงี้ยมันเราก็สามารถเปลี่ยน product ของเราไปได้เรื่อยๆเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยพูดถึงเรื่อง product อีกเรื่องนึงสำหรับการที่เป็นสื่อสารมวลชนที่อยู่หน้ากล้องหรือที่เขาเรียกว่า celebrity หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย การเป็นดารานักร้องพิธีกรผู้อ่านข่าวหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็จะต้องรู้จัก การ fresh up product ด้วยคือตัวเราก็เหมือนเป็น product อย่างหนึ่งในตลาดสินค้าด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าสินค้าตัวนั้นมันไม่มีการต่อยอดทาง product เลยมันก็จะนิ่งๆของมันอะไรเงี้ยอย่างพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ แบบทำถูกทางหรือเปล่าแต่ว่าอย่างที่พี่ บอก ไปก็คือพี่ก็พยายามเปลี่ยนมาตรงนี้ละมาตรงนี้ละ
อ๋อลองเปลี่ยนหลายๆแบบดู
คือไม่ใช่เปลี่ยนอะไรแบบนะคะต้องไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
ต้องจากที่เดิมก้าวขึ้นไป
อืม
เรื่อยๆแล้ว
พัฒนาตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วก็จุดหนึ่งก็คือเราต้องกล้าตัดสินใจที่จะมาเป็นผู้จัดเองอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเรายังเป็นพิธีกรต่อมันก็ได้นะแต่พอถึงจุดหนึ่งมันก็จะนิ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ต้องเลือกค่ะส่วนใหญ่แล้วพิธีกรที่เป็นพิธีกรอยู่หน้าจอกับพิธีกรที่มาเป็นผู้จัดแล้วเนี่ย ก็ต้องแยกจาก หน้าที่ เลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นฟรีแลนซ์เขาก็จะมาจ้างเราเป็นฟรีแลนซ์ไปเรื่อยๆแต่พอเรามาเป็นผู้จัดปุ๊บเขาก็ไม่ค่อยจ้างเราไปเป็นฟรีแลนซ์แล้วล่ะมันเหมือนแบบ
อ๋อ
โอ้คุณขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับไปทำรายการของตัวเองละอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเลือกค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคุณจะมาอยู่ตรงนี้คุณก็ต้องรู้ว่า วงจรชีวิตของการเป็น คนหน้าจอเนี่ยมันคืออะไรมันมีไหมถ้าเป็นสายข่าวเนี่ยจะอยู่ได้นานหน่อย
อืม
แต่นั่นหมายความว่าคุณก็จะต้อง แบบ มีจริยธรรมสูงมีความซื่อสัตย์แล้วก็อยู่แบบพอเพียงไม่ค่อยหวือหวายกเว้นแบบถ้าจะไปได้แบบคุณสรยุทธ์คุณกนกหรืออะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็คือแบบสุดโต่งไปเลยได้
อืม
แต่ถ้า in general แล้วเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าคุณก็อยู่แบบอย่างเงี้ยก็ไปเรื่อยๆแต่ว่าอยู่ยาวคือถึงแม้ว่าคุณจะแบบมีผมหงอกแล้ว หน้าไม่ตึงเหมือนเดิมแต่คุณก็ยังอ่านข่าวราชสำนักได้อ่านข่าวต่างประเทศได้อะไรเงี้ยก็คือมันแล้วมันอยู่ที่องค์กรที่เราไปฝากเนื้อฝากตัวด้วยถ้าเกิดว่าองค์กรนั้นเขาแบบมีลักษณะของการทำงานแบบว่าเลี้ยงคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่ได้ยาวแต่ถ้าเป็นพิธีกรในแขนงอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้อง
ค่ะ
ไปเรื่อยๆอ่ะแบบไม่หยุดนิ่งของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ดาราพิธีกรหลายคนก็ ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดตั้งเยอะใช่ไหมคะเพื่อที่จะ คือเมื่อถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราต้องมี connection ที่ค่อนข้างปึกมากกับผู้จัด ไม่งั้นวันหนึ่งถ้าเขาเบื่อเราเขาอยากเปลี่ยนรายการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่สปอนเซอร์ไม่ชอบหน้าหรือว่าเรตติ้งรายการตกหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องออกจากหน้าที่ของเราไปรายการหลุดผังอะไรเงี้ยคือเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
ของ ธุรกิจสื่อที่เราเองก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกัน
อะไรถึงรุ่นน้องธรรมศาสตร์ที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ค่ะก็ขอให้น้องมีความสุขกับชีวิตการเรียนชีวิตการทำกิจกรรมแล้วก็ การเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกๆอย่างมันจะดำเนินไปพร้อมๆกันแล้วก็เร็วมากจนบางทีเรา รู้สึกโอ้โหตั้ง4 ปีแน่อะไรเงี้ยแต่พออย่างพี่ผ่านมาสักพักใหญ่ๆแล้วมองไปแบบ4 ปีเองอ่ะมันสั้นมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตอีกช่วงหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะแล้วก็ อยากจะให้น้องรู้จักตัวเองให้มากๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราไม่รู้จักตัวของเราก็ให้เพื่อนบอกเราก็ได้ว่าเออ ฉันควรจะทำอะไรต่อไปอะเธออะไรเงี้ยคืออย่างตอนที่พี่ค้นหาตัวเองเนี่ยโอ้ยหัวแทบแตกเลยนะแบบคือเป็นคนที่แบบ ถ้าทำอะไรที่ไม่ชอบทำแล้วมันทำได้ไม่ดีอะ
อึดอัดหรือเปล่าคะ
อึดอัดแล้วไม่ชอบด้วยไงอย่างตอนปีหนึ่งเนี่ยมันต้องเรียนพวกเบสิกพื้นฐานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เกรดห่วยแตกมากอะเพราะไม่ชอบไงแต่พอเริ่มเข้าสายปุ๊บ
ก็ทำสิ่งที่เราชอบ
ปีสองปีสามปีสี่เกรดแบบว่าพุ่งสุดๆเลยอะแต่ไม่ทันแล้วไงคะ
อืม
<laughs> เพราะปีหนึ่งมัวแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ไม่เป็นไรพี่ถือว่าพี่ได้ค้นหาตัวเองด้วย แล้วก็วิธีค้นหาตัวเองของพี่ก็คือไปช่วยกิจกรรมชุมนุมต่างๆสมมติว่ามันมี อะไรอะชุมนุมอะไรก็แล้วแต่นะตอนนี้พี่ไม่รู้มีชุมนุมบ้างสมมติว่ามีงานที่เกี่ยวกับ
อีกอะไรค่ะ
สมมติว่าเขาทำหนังสือพิมพ์มหาลัยอะไรเงี้ย
อืม
ไปช่วยเขา มีทำแคมเปญ PR ไปช่วยเขา
อืม
มีเนี่ยทำรายการโทรทัศน์แบบนี้มาช่วยเขาโดยที่ไม่ต้องคิดหวังนะว่าเราจะแบบ เก่งหรืออะไรไงคือไปให้เห็น
ค่ะ
ไปเพื่อเรียนรู้แล้วก็มาถามตัวเองว่าฉันชอบอันนี้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะจำได้ว่าวันที่ตัดสินใจเรียน PR เอก PR เนี่ยก็คือวันที่ไปช่วยพี่เขาทำแคมเปญ หลักท่าพระจันทร์แบบทำความสะอาดท่าพระจันทร์อะไรเงี้ยโอ้ยชอบมากเพราะว่า โอ้ยได้ทำทุกสื่อเลยต้องจัดการทุกสื่อเลยจัดทั้งอีเวนต์ต้องเชิญสื่อนู้นสื่อนี้มาด้วยต้องถ่ายรูปด้วยที่สำคัญได้ช่วยสังคมโอ้ยฟังดูเป็นนางงามแต่ว่ามันเป็นความจริงค่ะส่วนมากงานคนทำ PR เนี่ยจะต้องคิดเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมควบคู่ไปด้วยก็เลยบอกนี่แหละคือคำตอบที่ฉันต้องการนั้นก็ฝากน้องๆไว้ว่าถ้าเรียนอย่างเดียวก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรอยากให้ทำกิจกรรมเยอะๆด้วยในมหาลัยไปช่วยเขาด้วยจิตกุศลว่าแบบยินดีช่วยอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะต้องได้ค่าเหนื่อยหรือว่าจะต้อง เป็นคนเก่งของที่นั่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือไปช่วยเพื่อได้รู้จักตัวเองอย่างน้อยที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ท้ายก็ต้องขอขอบคุณพี่ลอร่ามากนะคะที่มาร่วมพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวดีๆเพื่อสร้างประสบการณ์ให้แก่น้องๆค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ลอร่ามากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถาบันสอนภาษาเฮเลนโดลอนนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะสำหรับในครั้งหน้าจะพบกับรุ่นพี่คนไหนศิษย์เก่าคนไหนจากคณะอะไรอย่าลืมติดตามชมรายการหนังสือรุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
Walk in เข้าไปเลยแล้วเตรียมใบสมัครเราไปเลยเพราะว่า อยากเป็นพิธีกรก็จริงแต่ว่ามันไม่มีที่สมัครถูกปะแต่ว่าผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันมีฝ่ายข่าวของทุกสถานี
ค่ะ
แล้วพี่ก็มองว่ามันก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของงานพิธีกรนะพี่ก็ไปสมัครทุกที่ไปทิ้งใบสมัครไว้หมดทุกที่ก็จะบอกว่า
อืม
เดี๋ยวติดต่อไปละกันอะไรเงี้ย
อืมเป็นมารยาทเขา
เป็นมารยาทน้องไม่มีใครเห็นค่าของพี่เลยคือแบบโชคดีมากช่อง7เปิดรับสมัครพิธีกรผู้ประกาศข่าว7สีหน้าใหม่
อืม
พี่ก็ไปสมัคร อยากจะเล่าเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยแต่ละคนการเข้ามาสู่สายอาชีพนี้แต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างกันพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีใครเดินมาแล้วแบบเป็นผู้ประกาศไหม
อืมไม่มีคนมาสะกิด
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีไม่เคยมีโอกาสมาที่พี่เลย